มายืนอยู่ข้างเตียง นอนอยู่ เอ้ามาหยังอีหลาลูกผู้ใดคือ มาเฮ็ดหยังว่าซั่นเด็กน้อยผู้หญิง อ้าวข่อยสิมาบอกเลขเจ้าเด้ว่าซั่น อุ้ยตัวน้อยๆจังใดจังหูจักบอกเลขเฮาเลยว่าอันตัวสิบอกเฮาตัวใดว่าซั่นเพิ่นน่ะเอากระดาษมาเพิ่นได้เขียนอันเลขหนึ่งแล้วก็เอากล้วยได้เขียนแล้วก็เลขสอง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีจังได้ข่อยบ่ได้ขึ้นอยู่
ว่าในคืน
<laughs>
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ค่ะ
เอา ก็ไปเรื่อยๆรถบ่เป็นหยังดอก
ค่ะคือ ที่แรกจะไปซื้อที่อยู่ทางในบานี้
บ่ขึ้นบ่
ขึ้นบ่ทันฟันอยู่
ปู่เพิ่นละบ่เอาเพิ่นว่าอันทางมันอยู่เลิกโพดว่าซั่นละมาฝันว่า ฝันแต่ไอ้งวดที่แล้วเนาะว่าปู่เพิ่นพามาเบิ่งที่แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็น มีแต่หยางสิล่ะกับปลาใหม่ปลาไหลเนาะแต่ว่าอันในความฝันไปยืนอยู่หิมทาง ทางขีดินแดงใบไม้แดงไปหมดในความฝัน ปู่จะพามาเบิ่งหยัง กูสิเอาแปลงนี่ละเพิ่นว่า แปลงนี่จังไดมาหกแท้เลยว่าอันแดงกับแดงสมภามันอยู่กันดานแท้เลยว่า กูเหยียบไปแล้วว่าสันว่าแล้วก็ตีนเหยียบบึ๊บโลดนะอันมือน่ะนะ ก็เลยว่าเอ๊ะมันแปลงใดแปลงใดกับบ่มีดินแดงแปลงใดกับบ่แม่นว่าสันเบิ่งมาหลายแปลง บัดมาได้แปลงนี่เว้ากันแค่บ่ฮอดชั่วโมงได้กันเนาะค่ะ บัดพ่อมาเบิ่งข้างหน้าแปลงเพิ่น ขี้ดินแดงคักคักเขาเฮ็ดทางมาแต่ว่าเฮ็ดบ่สุดน่ะนะมันสิมาอยู่ช่วงที่เบิกทรัพย์อยู่พอดีนะทางลาดยางเด้แต่ว่ามันสิมาขาดอยู่แค่ประมาณ800 เมตรนาที่เฮาเนี่ยบ่ไกล ก็เลยว่าเอาซะมาคือในความฝันแท้ว่าซั่น คันสิแม่นอีหลีก็ให้ง่ายเด้อหรือว่าจั่งซี้ กะเจ้าของก็ขายง่ายเว้ากันปุ๊บก็ซื้อกันในบ่ฮอด30 นาทีเนาะโอปอเนาะ เว้าปุ๊บซื้อปั๊บ บานนี้มาเบิ่งที่กะที่ย่าวลงไปข้างล่างจังหน่อยแต่ว่าดีว่าติดทางนะคะทางเส้นนี้เป็นทางที่ FC เวลามาหาเบิกทรัพย์แล้วหลงทางมาเส้นนี้ตลอดเบิกทรัพย์เลยเอิ้นกลับไปตลอดค่ะเส้นนี้ล่ะที่ FC หลงมาหลายที่สุด ก็เลยมาได้ที่แบบบังเอิญบ่ฮู้ว่าเพิ่นขาย แค่มาสำรวจที่ว่ามันสิเข้าออกยากบ่ที่แรกสิไปซื้อทางในปูหนองในหนองทางในพุ่นน่ะ ค่ะก็เป็นภูมิปูหนองในทัดไป อยู่ติดกันเขตต่อกันกับปูผีเขมร เป็นดอนผีเขมรเพิ่นว่าซี่ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นเว้าให้ฟังสถานที่แห่งนี้หมอถ้ำมาขอเลข3 ตัว 3 งวดติดเนาะค่ะ เพิ่นกะที่แรกเป็นพระมาขอ บาดเพิ่นได้สึก เพิ่นกะเรียนธรรมมาเนาะเพิ่นกะมานั่งเอา3 งวดติด3 ตัวนะ แถวนี้ถือเบิดเลยก็เลยว่าป๊าดคือสิมาได้มองแข็งมองเป็นตะย่านแท้คิดว่า เมื่อคืนนอนหลับเพิ่นก็เลยบอกว่า ไปว่าซั่น สิพาไปขี่เรือเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่พาเบิกทรัพย์ขึ้นเรือ ขี่ล่องล่องล่องมา นี่ละว่าซั่นลงไปฮอดที่ละว่าซั่นเมื่อคืนเนี่ยก็เลยว่าเอาบัดยางลงไปแล้วเป็นตลาดมีแต่เห็ดปวกก็เลยไปซื้อเอาเห็ดปวกเนาะค่ะ
มันบางมากก็คือ
ก็เลยว่าเอา
เอาขาลง
จังหวะที่ว่าเฮาจะ มานี่พอดี ก็เลย นั่งสมาธิมื้อเช้าสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิช่วงตี 5 ละล่ะค่ะมื้อเช้านี่มาสวดมนต์สวยสุเทียจะสวดตี
นั่งเอานั่งเข้าไป
4ก็เลยว่าโอ้ยว่าซั่น ที่มันแข็งเด้อเพิ่นว่า ให้ไปบอกเพิ่นก่อน กะสัน สิป่วยได้เด้คันบ่บอกบ่กล่าวก่อนว่าซั่น ตกลงสิซื้อ บ่ล่ะว่าซั่น นั่งสมาธิมื้อเช้าก็เลยว่าซื้อหันแล้วเว้ากันแล้วนัดกันสิไปโอนกันวันจันทร์เนาะค่ะมื้อนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของที่เพิ่นเรียบร้อยแล้วเพราะว่ายังเป็นที่เพิ่นอยู่บ่ทันได้จ่ายเงิน
ครับ
จ่ายเงินกันวันจันทร์ไปโอนกันวันจันทร์เนาะค่ะอยู่อำเภอนี่ล่ะ ก็เลยว่า ขออนุญาตเข้ามาบอกปู่เพิ่นเด้อ จะเป็นปู่น้องในแล้วก็ปู่ผีเขมรย่ามวันพาผีเล็กน้อยแล่นสวดสวดสวดอยู่นี่
โอ้ยคือว่า
คันเฮียนหลังทางข้างนี่เว้าให้ฟัง
เป็นใจ คักแต่บ้าน
ย่างสวดสวด พระเจ้ามานั่งขอเลขหมอถ้ำเฮียนแถวนี้นะหน้าแถวนี้ถือเบิดเลย หมอถ้ำผู้นั้นไปไสเลยว่าสิเอามานั่งว่าซั่น ตายแล้วว่าซั่น เพิ่นเสียแล้วเพิ่นเฒ่าแห้งแล้วเพิ่นเสียแล้วผู้มานั่งเอาเมื่อนี้เบิกทรัพย์กันเลยจะขอภูมินะคะว่า ลูกสิมาขอเปิดภูมิแล้วก็ จะขอเลขภูมิฝากพ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นเลขภูมิปูหนองในเนาะค่ะว่าเพิ่นสิให้แม่นสมคำล่ำลือบ่ถ้าแม่นอีหลีก็ให้มื้อนี้ให้ได้เด้อให้เป๊ะๆอย่าให้กลับเด้อสิเนาะ เอา ได้เวลาเนาะค่ะ
ครับ
ยินกันบ่เนาะในอันเบิกทรัพย์ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนตเยปมาเตนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเตสินธรรมจาริเยปมาเตนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเตอาจาริเยปมาเตนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเตสาธุคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์หากข้าพระเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้เถิดสาธุเด้อภูมิปูแปดศอกปูน้องในภูมิปูไหผีภูมิปูผีเขมรภูมิสถานที่แห่งนี้เทวดาอารักษ์ทุกๆพระองค์ลูกหลานขอเปิดภูมิเปิด สถานที่แห่งนี้เป็นโชคเป็นลาภลูกหลานมาขอเฮ็ดขอสร้างมาขอเปลี่ยนชื่อเด้อลูกหลานมาขอเปลี่ยนชื่อ เป็นผู้ครองที่ดินเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้างผู้แปลงของยินข่าวสิบบ้านซาหาบ้านลือว่าปู่อยู่นี่ให้โชคให้ลาภลูกหลานขอจักสิบงวดสิบติดเด้อปู่เด้อปล่อยไปก็ให้ออกให้ปู่เชิญปู่มาอยู่เฮี้ยงข้างลูกหลานโปรดเชิญปู่ที่อยู่สถานที่แห่งนี้มาให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมาน เปิดให้ประชาชน ร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินเปิดให้มนุษย์มนาได้ปลดหนี้ปลดสินปลดทุกข์ปลดร้อนเด้อปู่เด้อเป็นตอนนี้ลูกหลานขอเปิดโชคเปิดลาภขอ บุญบารมีแม่ธรณีผู้ค้ำพื้นแผ่นดิน ให้มันออกซะเด้อนี่ปู่เพิ่นให้มาปู่หนองในปู่แปดศอกปู่พุ่มเจ้าที่อยู่ในนี้ล่ะสังโฆอิติมหานาโคอิติมหาครยตมหาคยตาขอให้ปู่เหยียบไว้เด้อในกระดาษแผ่นนี้ให้ออกตรงๆอี ว่าแม่นปู่สิเขียนให้จักตัวสองตัว ปู่ละให้แบบนี้เนาะบาทนี่
ครับสั่ง
สาธุเอาคุณเด็กคุณมนต์คุณเงินคุณฝนคุณคาถา ให้แบบนี้ก็เอาแบบนี้ให้มันถูกตรงๆเด้อบาทนี่ เพิ่นให้แบบนี้ไหม อันนี้คือภูมิเพิ่นซื้อมาเนาะ
อืม ค่ะ
เพิ่นให้แบบนี้ ว่าสิขอจักสามตัวตรงว่าซั่นเพิ่นให้แบบนี้
สามตัวตรง
แมน
อืม
สามตัวตรงมี378แล้วก็837
เพิ่นให้
เพิ่นให้แบบนี้จัก
สามตัวตรง
อืม
สิว่าจังใดจักสิ
เออ
สามตัว
สาม
ไปเป็น
ตรง
ตัวตรง
671 671ก็ได้
ตัวใดนะ หรือสิตรงลงมาบ่เงือ
ครับ
อืม
ตรงลงมา
สามตัวตรงคือ 378 837
มันคือหลายแท้
671ก็ได้ แน่นั่น
หรือสิตรงแบบนี้บ่
เพราะว่าคันตรงเนาะ
ครับนั่นคือ
เออ
แบบนี้บ่
ตรง
อ่านั่นล่ะ
แม่น
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อบาทนี่อาจ
จ้า
จะนายเฮห้าเพิ่นว่ากะส่งคือเนาะ
ครับ
ถ้าตรง
ส่งคือ
ของว่าสามตัวตรงเนาะ
มาแบบนี้เนาะ
แม่น
ถ้าตรงมาแบบนี้เนาะมันก็
ใช่
ครับนั่นคือสามตัวตรง
สิมาจังซี่เนาะ ที่จริงเบิกทราบบ่ได้ว่าสิขอแบบนี้ได้เด้อัน
ครับ
อืม
นี้คือพุ่มเพิ่นให้แล้วแต่พุ่ม
ค่ะ
เพิ่นให้เขียนแบบนี้ให้ก็เลยว่าอ้าวขอสามตัวนึงคือได้หลายแค่บัดนี้สนอก
บานนี้สามตัวแนวนอนนี่ข้างลุ่ม671
อืม 6771นะ
แม่นบ่
671
สามตัวตรงทางนี้
ครับ
378
แนวนอนนี่คือลุม ข้างลุม
เพิ่นว่ากันมากกลางคืนแห่งสิได้คักพุ่นนะ
ครับโอ
บ่กล้าแล้วมันบ่ทันแปลนเนาะปู
้
67กับ71
671บาทนี่ แนวเฉลียงเป็นจั่งไดบาทนี่
บ่เพิ่นว่าตรง
แนวเสลียง
เออ
มันว่า
บ่มี
เพิ่นว่า
ตรง
ที่เฉลียงบ่
ตรงเนาะ
ว่าตรง
มีเพราะว่าขอตรงแต่ว่าอันในใจเฮาขอสามตัวเรียงกันตรงๆนะ
แนวเสลียงบ่มีนั่น ครับ
อืมแม่นบ่
บาดนี้ภูมิเพิ่นเราบ่ได้ให้แบบนั้นเพิ่นว่าเพิ่นเคยให้แบบนี้เพิ่นว่า
อืม
อืม
เฮาก็บ่ฮู้ว่าหมอทำมาเอาเพิ่นเอาแบบใดเด้
แม่น
เอาตามเพิ่นละเฮา
แต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นเคยให้แบบนี้เพิ่นว่า
378สามตัวตรง
378กับ671
อ่า ว่าสิ
เพราะว่าคันไล่ตรงมันมีแต่
แมน
นี่เนาะ
เอาเราขอ
แมน
ได้เท่านั้น
สามตัวตรงดิ
อันนี้คือแนวนอนนี่นี่671นี่
แม่น
แนวนอน แนวตรง แนวตั้งน่ะคือแนวตรง
แม่น
นี่เด้อพี่น้อง
เอาบานี่
แต่ว่าตรงกับความฝันเบิกทรัพย์อยู่ตัวหนึ่งนะคะ
พี่น้อง
เบิกทรัพย์ฝันว่าไปซื้อเห็ดปวกโลละ บ่แม่นโลขีดละ18 บาท เอาฝาก18ไปตัวหนึ่งความฝันเด้อนี่ อันนี้คือภูมิปูแสดงว่าภูมิเพิ่นนี่สีมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะภูมิเพิ่นสีมาบ่คือภูมิอื่น
อืม นั่นแหละเออเนี่ยแม่วาดคืออยู่
จ้ะ
ก็บ่เคยเขียนจังซี่เด้
นั่นแหละ ปึ๊บแล้วก็ขึ้น
ส่วนมากคือภูมิปูนะคะ
671
มาเปิดภูมิแต่ว่าตรงกับเจ้าของอยู่คือ18กับอหย่างนี้ มีตรงบ่นี่ แต่ว่ามัก18พี่น้องใจผู้เฒ่าเด้อแต่ว่า ตัวที่ชอบฟันธงน่ะ มีตัวเดียวนะคะ ฟันธงตัวเดียวหางเดียว ซึ่งมาขออยู่นี่ก็บ่ตรงดอกบ่ตรงปานใด ฟันธงตัวนี้เด้อพี่น้อง ชอบเป็นพิเศษตัวเดียว หางเดียวนะคะ
912ความฝันตองวดแม่นบ่ค่ะเบิกทรัพย์
912 เมียน
ที่ว่าผีเด็กน้อยเขียนให้ดิเนาะ แม่นบ่
เนี่ยมักตัวเดียวเนี่ย ซื้อหลายกูมูตัวนี้นะผีเล็กน้อย เขียนเลขให้ แต่ว่าหันปอกกล้วยพร้อมจะกินปอกแบบบ่มีเปลือกได้เอาใส่ทั้งในมานะ มายืนอยู่ข้างเตียง นอนอยู่ เอ้ามาหยังอีหลาลูกผู้ใดคือ มาเฮ็ดหยังมาสั่นเด็กน้อยผู้หญิง อ้าวข่อยสิมาบอกเลขเจ้าเด้ว่าสั่น อุ้ยตัวน้อยๆจังใดจังหูจักบอกเลขเฮาเลยว่าอันตัวสิบอกเฮาตัวใดว่าสั่นเพิ่นน่ะเอากระดาษมาเพิ่นได้เขียนอันเลขหนึ่งแล้วก็เอากล้วยได้เขียนแล้วก็เลขสองสิจริงก็หางเดียวนั่นล่ะตัวเดียว แต่ว่าเบิกทรัพย์เอากล้วยใส่ เพราะว่าหยัง กล้วยเป็นเก้าค่ะ ก็เลยชอบ มา9192อยู่แล้วกับ12เนาะค่ะ แต่ผีน่ะเขียนเน้นๆน่ะคือ12เขียนตัวเดียว
912
ค่ะ12อันนี้บนเนาะค่ะ อันนี้ตัวมักได้ชอบพิเศษ มักตัวเดียวนี่ละ 12 ค่ะสำหรับเลขล่างน่ะ
อันนี้คือ ชุดพิเศษ
ล่างกับมักตัวเดียว หันบ่คันเด็ไปซื้ออยู่เด้ มักตัวนี้ตัวเดียว เลขล่าง
ล่าง67
ค่ะ มักตัวเดียวเลขล่าง
น้องกับเขากับเลขกัน
พ่อหยังจังมัก
แนวนอนมากกว่านี้
บ่ทันได้ออกค่ะ อัน38ก็ออกแล้ว37ก็ออกเล่าวไปแล้ว แต่ก็ออกห้าน้อยดูพร้อมก็เลยตัดออกกะชอบพิเศษ คือตัวเน้นนะคะ ซื้อเยอะค่ะ อันนี้เบิกทราบเลนตัวละแสน ถ้าออกนี่คือได้เยอะนะคะ912 12 แล้วก็67นะคะ ถ้าออกได้เยอะค่ะ เพราะว่าเลขสุดนี้บ่ทันได้ออก
อันนี้ตัวละแสนติค่ะ
บ่ทันได้ออกเลขเล่าบ่ทันได้ออกเลขน้อย เบิกทรัพย์จัดสามตัวเลยคันถือกนั่นบ่ต้องเว้าเลยค่ะตัวนี้นะ
ตัวละแสนบ่ครับ
912แม่นเล่นตัวละแสนเฉพาะเลขสองตัวเด้
ฟันธงตัวละแสน
อันถ้าสามตัวตัวนี้ได้เป็นล้านค่ะ ออก912ตรงๆอ่ะ เพราะว่าเล่นตัวเดียวเลยค่ะ เพราะว่ามั่นใจตัวนี้
12นี่บ่กลับเลยมันบ่
ค่ะ 12กับ21น้ำนะ
ครับ
นะ
ค่ะแต่ว่าสามตัวน่ะเบิกทรัพย์เล่นตรงๆเลย912 ถ้าออกตัวตรงได้เยอะออกตัวกลับได้น้อยค่ะ
ครับ
เป็นคนบ่ค่อยมากกลับปานใดนะกลับไว้หน่อยเดียวนึง
คือ
ย่ำตัวซื้อหลายเนี่ยค่ะ ได้เยอะ
912 912เลยค่ะ ตัวเดียว
ครับลงทุนหลายแล้วถ้าออกตัวนี้สิได้จักล้านก็เบิกทรัพย์
โอ้ได้ อันนี้ได้ลักล้านขึ้นอยู่ถ้าสามตัวตรงขันสองตัวก็เรียนตัวละแสนหนึ่ง
ครับ ครับ
เรียนว่าหลาย แต่ว่าพ่อได้มาถมทีหรอว่าเนาะ
ครับ
พ่อได้มาขุดสาถมทีพ่อได้มาแปลง แต่กันถือรางวัลที่หนึ่งสิจ้างหมอลำใหญ่มางั้นอยู่นี่แหละ
โอ้
วงใหญ่เลย <laughs> รับปากน้องไว้แล้ว น้องสาวว่าจ้างมาให้เบิ่งในเด้อวงนี้ว่าสั่น
วงใดเนาะสาวน้อย
น้องสาวนี่น้องๆนี่บ่
เออน้องๆ
สาว
โอ
อยากเบิ่งหมอลำอันค้ณะที่เขากำลังดัง
น้อยเพชรบ้านแพงบ่เนาะ
ๆอยู่ตอนนี้
โอ้เพิ่นมาขอภูมิ
จ้ะ
อยู่ที่ใหม่เพิ่นนะครับ
ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายว่าเบิกทรัพย์
ที่แห่งใหม่
โค้งบ่